สัมพันธ์เหลือเฟือน้องหยกมกจ๊ก ไร้การติดต่อกว่า สิบหก ปี จำกันได้ไหม น้องหยกมกจ๊ก อดีตตลกรุ่นเยาว์ที่เราได้เห็นเด็กคนนี้คอยติดตาม ขึ้นเวทีโชว์ตลกกับลุงจตุรงค์มกจ๊ก และเหลือเฟือมกจ๊กบ่อยๆ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านมา สิบ ปีได้แล้ว ปัจจุบันน้องหยกมกจ๊ก อายุได้ ยี่สิบห้า ปี และได้มีโอกาสหวนกลับมาเจอกับอาแท้ๆ อย่างเหลือเฟือมกจ๊กอีกครั้ง หลังจากหายไปนานกว่า สิบหก ปี ทั้งคู่ไร้การติดต่อ ไม่รู้ชะตาชีวิตว่าหายไปไหน จนกระทั่งรายการได้เชิญมาออก ได้เจอหน้า ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกัน แถมยังได้เคลียร์ใจ หลังถูกครหาว่ามีการผิดใจกันด้วย โดยน้องหยกมกจ๊กได้เผยว่า ตอนนั้นย้ายไปอยู่กับครอบครัว และย้ายออกจากคณะเหลือเฟือ ตั้งแต่เธออยู่ป สี่ ย้ายตามพ่อแม่ไป น้องหยกเล่าว่า หลังจากที่ออกมา หนูก็ย้ายตามพ่อตามแม่ไปอยู่ต่างจังหวัด แล้วตั้งแต่แม่จากไป อาจจะเป็นเพราะว่าเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ด้วย แล้วหนูก็ไม่รู้ว่าอายังใช้เบอร์เดิมอยู่ไหม ซึ่งมันนานมากๆแล้ว ตั้งแต่หนูอยู่ป สี่ ย้ายออกมาตอนนั้น หนูเองย้ายไปนู่นย้ายไปนั่น ไม่ใช่ว่าลืมนะคะ แต่ไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อเลย ก็เรียนด้วย แล้วพอเรียนจบก็หางานทำไปเรื่อย เลยไม่ได้โทรหา ไม่ได้อะไร แต่ว่าจำได้ไม่เคยลืม ส่วนทางเหลือเฟือก็ได้กล่าวว่า มีคนมาถามน้องหยกเป็นไงบ้าง บางทีเราก็กระอึกกระอักเหมือนกัน ตรงที่ว่าเราตอบไม่ถูก มันเป็นยังไง อยู่ยังไง บางทีก็ได้แต่ถามลูกน้องเก่าๆ บางทีเขาอาจจะเจอน้องหยกมากกว่าเรา เราเจอแวบๆ ตั้งแต่วันที่งานขาวดำหลายปีที่ผ่านมา แต่ตอนนั้นในงานคนมันเยอะมาก เห็นหน้ามันผ่านๆทุกวันนี้ยังจำไม่ได้เลย ผมกล้าพูดเลยว่าวันนี้ทีมงานบอกให้มาออกกับน้องหยก พี่ด้วยจรรยาบรรณจะไม่ลองเปิดดูเฟซอะไร ไม่ค้นหา อยากมาเจอวันนี้เลย ว่าหน้าตาเป็นยังไง ไม่ได้คุยกับหลานมา สิบหก ปี หลังจาก สิบหก ปีผ่านไป ก็ได้เจอกันแล้วนะคะ คุณอาคุณหลาน